สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวอังคารที่เดินโคจรพักองศา ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ จนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีเมษกันบ้าง และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กัน เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีเมษกันสักนิดนึงก่อนนะคะ สำหรับราศีเมษนั้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นแห่งจักรราศีเลยนะคะ ถือเป็นราศีแม่ธาตุไฟค่ะ มีดาวอังคาร ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นดาวประจำตัว จึงส่งผลให้ชาวราศีเมษนั้น มีลักษณะของความเป็นผู้นำสูง มีความกล้าหาญชาญชัย รักอิสระ มีความคิดที่เฉียบแหลม มีความเด็ดขาด มีความตื่นตัวสูง รักความก้าวหน้า มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นนักสู้ แล้วก็มีนิสัยที่ตรงไปตรงมา ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็แสดงออกกันไปตรงๆค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เจ้าชู้มีเสน่ห์ มีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสูง ยามที่เกิดวิกฤตนะคะ เหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะมอบหมายหน้าที่ให้ชาวราศีเมษขึ้นมาเป็นผู้นำแบบเฉพาะกิจอีกด้วยละค่ะ โดยในช่วงที่ดาวอังคารเดินโคจรพักองศานั้น ถือเป็นการโคจรที่เข้าใกล้โลกมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็จะส่งอิทธิพลให้กับชีวิตของผู้คนได้มากกว่าในช่วงอื่นๆอีกด้วย อีกทั้งดาวอังคารนั้นยังถือเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามและการสู้รบ โดยในภาพกว้างๆ ในระดับดวงโลกและก็ดวงเมืองนะคะ อาจจะหมายถึงการก่อกวน การเดินขบวน การกบฏ การก่อวินาศภัย รวมไปจนถึงการสู้รบและการก่อสงครามค่ะ อีกทั้งดาวอังคารนั้นยังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาด โรคติดต่อ รวมไปจนถึงในเรื่องของความตายและการสูญเสียอีกด้วยนะคะ และในช่วงที่ดาวอังคารเดินโคจรพักองศานั้น โดยเฉพาะในช่วงที่พักองศาแบบข้ามราศี จากราศีมิถุนกลับสู่ราศีพฤษภ ในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งดาวอังคารพักราศีในราศีพฤษภนั้น ครูโหรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่ามีความร้ายนักหนา และได้กล่าวคำทำนายเอาไว้ว่าจะเกิดความเสียหายวายชีวี พระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคน ดังนั้นในช่วงที่ดาวอังคารเดินโคจรพักองศา เราอาจจะได้ยินข่าวความรุนแรงรวมไปจนถึงความสูญเสียบ่อยครั้งเลยละค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มของดวงบุคคลกันบ้างค่ะ ว่าประมาณสองเดือนครึ่ง โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมของปีนี้ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมของปีหน้า ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ซึ่งอิทธิพลของดาวพักองศานั้น ก็จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว ที่จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือเราจะเรียกว่าการเดินถอยหลังก็ได้ค่ะ และในระยะที่ดาวพักองศานั้น เราควรปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาว นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำในเรื่องของความคิด รวมไปจนถึงการเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง และยังหมายถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานเดิมอีกด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนั้น ดาวอังคารถือเป็นดาววาสนา หรือถือว่าเป็นดาวประจำตัวของท่าน อีกทั้งยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอีกด้วย ซึ่งความหมายของเรือนมรณะนั้น ก็จะหมายถึงการเจ็บป่วย การหมดแรงอ่อนกำลัง การพลัดพรากสูญเสีย รวมไปจนถึงภัยอันตรายต่างๆ อีกทั้งยังหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล หมายถึงมรดก พินัยกรรม รวมไปจนถึงในเรื่องของการได้ทรัพย์จากการตายหรือว่าการสูญเสีย ยกตัวอย่างเช่นเงินชดเชยประกันชีวิต หรือว่าเงินประกันวินาศภัยค่ะ และเมื่อดาวอังคารเดินโคจรพักองศาในช่วงนี้ ท่านอาจจะรู้สึกอ่อนแรงหมดกำลัง หรือว่าเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องของป่วยกาย ป่วยใจ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกอ่อนเพลียง่าย บางท่านอาจจะรู้สึกขี้เกียจ เหมือนพลังความกระตือรือร้นของท่านลดลง หรือว่ารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ หรืออาจจะมีเรื่องเข้ามาให้ต้องขบคิดให้ต้องกังวลใจเป็นต้นค่ะ สำหรับบางท่านที่เคยสนุกสนานกับการทำงานหรือว่าการเรียนนะคะ ไม่เคยทำตัวนอกลู่นอกทางมาก่อน ไม่เคยขาดลามาสาย ในช่วงนี้ค่ะ ความกระตือรือร้นดังกล่าวของท่านจะลดน้อยลง เช่นปกติถ้าเป็นวันหยุดยาวเนี่ย ท่านก็ไม่อยากจะหยุดงานเพราะว่าเป็นห่วงงาน กลัวจะทำงานไม่ทัน แต่ตอนนี้เนี่ยท่านจะรู้สึกดีใจที่ได้หยุดงานค่ะ สำหรับท่านที่เรียนนะคะ ปกติเนี่ยเวลาครูบาอาจารย์ท่านติดธุระต้องเลื่อนสอน ท่านจะรู้สึกเสียดายเพราะว่าอยากเรียน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับจะรู้สึกดีใจที่ได้หยุดเรียนเลยนะคะ และสำหรับบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือว่าที่ทำงาน ที่ทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยกับการโยกย้ายหรือว่าต้องมีการเดินทางเพิ่มมากขึ้นค่ะ อีกทั้งเมื่อดาวประจำตัวของท่านพักองศานะคะ หากท่านจะทำอะไรเนี่ยควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำเพื่อป้องกันข้อผิดพลาด แล้วก็หากท่านมีสิ่งที่ค้างค้างอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ ท่านก็สามารถนำมาสานต่อเพื่อทำให้สำเร็จได้ในช่วงนี้ค่ะ อีกทั้งท่านที่มีสินค้าค้างสต็อกอยู่นะคะ ควรรีบนำออกมาจำหน่าย เพื่อสร้างกระแสเงินสดให้เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ท่านที่กำลังตัดสินใจว่าท่านจะกลับไปยังถิ่นฐานเดิมดีหรือไม่ ในช่วงนี้ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะโยกย้ายกลับถิ่นฐานค่ะ และสำหรับท่านที่ได้เลิกร้างกับคนรักไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยหากจะขอคืนดี ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ง้อแล้วหวังผลได้ค่ะ แล้วก็จะมีข้อดีเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีเมษบางท่านที่ดาวอังคารเดินพักองศาอยู่แล้วในพื้นดวงกำเนิด ซึ่งท่านจะทราบได้จากการผูกดวงนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอท คอม นะคะ โดยอาจารย์กบจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้เข้าไปลองผูกดวงดูนะคะ และให้ท่านเลือกผูกดวงแบบสุริยญาต ให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับดาวอังคารนะคะ โดยในบรรทัดของดาวอังคารเนี่ยให้ท่านสังเกตว่ามีตัวอักษรพอพานปรากฏอยู่หรือไม่ หากมีตัวอักษรพอพานปรากฏอยู่ แสดงว่าในพื้นดวงของท่านมีดาวอังคารพักองศาในพื้นดวงกำเนิดค่ะ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีกับท่านเลยนะคะ ถือเป็นเวลาประมาณสองเดือนครึ่ง ที่ท่านจะรู้สึกว่ามีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น จะรู้สึกเกิดความกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา มีความขยันขันแข็งมากขึ้นในการประกอบอาชีพการงาน โดยเฉพาะในช่วงนี้ท่านจะเห็นโอกาสในการหาลาภผล ในการหารายได้หรือหาเงินทองเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ อีกทั้งในสิ่งที่ท่านปรารถนา ในช่วงเวลาประมาณสองเดือนครึ่งนี้ ท่านจะสำเร็จสมความปรารถนาเลยละค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงาน ท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับการโปรโมท ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าปรับฐานเงินเดือนนะคะ สำหรับบางท่านที่ต้องการรอคอยโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย บางทีอาจจะมีคนโทรมาชวนให้ไปร่วมงานหรือว่าให้ไปลองสัมภาษณ์ดูก็เป็นไปได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการหรือว่าเตรียมเข้าแข่งขันชิงชัยแมตช์สำคัญสำคัญนะคะ ในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือเป็นช่วงที่จะซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะ การเงินของท่านจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น คาดหวังอะไรในเรื่องของเงินเงินทองทองก็จะสำเร็จได้อย่างดีค่ะ ท่านที่ต้องการซื้อขายบ้าน ที่ดิน รถยนต์ รวมไปจนถึงในเรื่องอื่นๆนะคะ หากท่านปรารถนาอะไรเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวอังคารที่เดินโคจรพักองศาในช่วงนี้ จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตามากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ โดยการทำบุญเสริมดวงชะตานั้น หลวงปู่ร่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่เราดวงไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาไม่ให้ตกอับมากจนเกินไป และในช่วงไหนที่ดวงเราดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ โดยการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมว่าในช่วงสองเดือนครึ่งที่ดาวอังคารเดินโคจรพักองศาอยู่นี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในปีใดก็ตามที่ดาวอังคารเดินจรเสียกับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการเดินจรพักองศา เดินจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษา หรือว่าเดินจรในเรือนให้โทษกับดวงชะตานะคะ ก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวอังคารกันค่ะ ด้วยการทำบุญเกี่ยวข้องกับของมีคม เช่น มีดทำครัว มีดโกน หรือว่าเข็มเย็บผ้าเป็นต้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของมีดโกนแล้วก็เข็มเย็บผ้านั้น จะถือเป็นหนึ่งในเครื่องอัฐบริขารที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์เลยละค่ะ แล้วก็ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ผีสางปกป้องให้รอดพ้นจากโพยภัย ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านเป็นที่รักของทุกคน ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ